การลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วยติดเชื้อ HIV คือภารกิจของแกนนำชมรมมะลิซ้อน โรงพยาบาลพร้าว อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่
กับซาวอ่ะ
อ่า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 
ปันกับ 12
อ่าอ่า แล้วไวรัลโหลดเราสูงไหม
วันละโหลดต่ำกว่า20หมดอ่ะ
เออเก่งมันกินยาระดับดี
ชมรมมะลิซ้อนคือระบบการดูแลผู้ติดเชื้อ HIV ในชุมชนที่ก่อตั้งมานานกว่า 27 ปี มีหน้าที่ติดตามสุขภาพของสมาชิกให้ได้รับยาต้านไวรัสอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีระดับเซลล์ภูมิคุ้มกัน CD4 เพียงพอในการป้องกันโรคฉวยโอกาส ที่สำคัญคือการได้รับการยอมรับและใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับชุมชนได้อย่างปกติสุข
เขาเรียกว่าแรงจูงใจที่จะรักษาตัวเองเนาะแล้วก็มี การ เลือกที่จะใช้ชีวิตยังไงให้อยู่ได้กับสุขภาพที่ดี ทุกวันนี้ภูมิใจมากคือเพื่อนเพื่อนที่เราดูแลเขาสามารถอยู่ร่วมกับสังคมชุมชนได้ โดยที่มองเห็นคุณค่าของตัวเอง และคนหลายๆ คนที่เป็นเพื่อนเราสามารถที่จะ ได้ไปเป็นผู้นำต่างๆ ในด้านต่างๆในชุมชนนะคะ
ทุกๆวันจันทร์ ชมรมมะลิซ้อนยังร่วมให้บริการเพื่อนผู้ติดเชื้อที่เดินทางมาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลพร้าว รวมทั้งให้คำปรึกษาแก่ผู้ติดเชื้อรายใหม่ โดยเฉพาะกลุ่มเยาวชน ซึ่งทางชมรมและโรงพยาบาล พยายามให้ผู้ที่มีความเสี่ยงได้รับการตรวจหาเชื้อ HIV
มองไปที่เยาวชน เพราะเยาวชนส่วนมากเนี่ยเขาจะไม่ค่อยได้มีองค์ความรู้ในด้านนี้ในการป้องกันในการ ที่จะ ไม่พาตัวเองเข้าไปเสี่ยงกับโรคเนี่ยค่ะในเรื่องของเพศสัมพันธ์เด็กสมัยนี้เนาะเขาก็มีเพศสัมพันธ์ได้ไวอย่างเงี้ยแต่ว่าองค์ความรู้ในการมีเพศสัมพันธ์ยังไงให้ปลอดภัยอย่างเงี้ยเขาก็ยังขาดอยู่ คิดว่าเยาวชนเราต้องเข้าถึงเขาให้มากกว่านี้อะค่ะ
กลุ่มที่น่ากังวลคือกลุ่มวัยรุ่นนะคะ กลุ่มที่อายุน้อยเนี่ย ตอนนี้เราพบว่าเขาอาจจะไม่ได้มาเรื่องการติดเชื้อ แต่มาด้วยการติดเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ อย่างมาด้วยอาการทางปัสสาวะแสบขัด หรือว่าเป็นหนองใน ซึ่งเราเจอได้ประปรายค่ะ ถ้าเราเจอกลุ่มนี้เรารู้เลยว่าเขาเป็นกลุ่มเสี่ยง เราก็จะขออนุญาตเนาะ ขอความร่วมมือว่ามาเจาะเลือดตรวจ HIV ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อำเภอพร้าวมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มประมาณปีละ 4-5 คน ที่น่ากังวลคือกลุ่มเยาวชนอายุต่ำกว่า 14 ปี นอกจากนี้ยังพบในหญิงตั้งครรภ์ กลุ่มชาติพันธุ์และแรงงานข้ามชาติ ปัจจุบันมีผู้ป่วยที่รับยาต้านไวรัสประมาณ 250 คน พยุงศักดิ์ศรีวิชัย ThaiPBS รายงาน